พี่คิดว่าศิลปะเนี่ยเราไม่ต้องไปทำอะไร มันเป็นด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปการกำหนดแนวหรือสไตล์ในการทำงานเนี่ย พี่ไม่เคยคิดมีแนวมีสไตล์นะ
อ๋อ
ทำให้เราตีกรอบให้ตัวเอง ว่าเราจะไม่ออกไปนอกกรอบนี้ คนไม่ค่อยชอบแบบนั้นพี่คิดว่าการทำงานเนี่ยที่เรารักมันมีอิสระภาพ
อ๋อ
ที่สนุกสนานมันเหมือนกับบางครั้งเราก็ต้องยอมที่จะ หลุดออกจาก สิ่งที่เราชอบเดิมๆทำสิ่งที่ เราคิด เราก็ทำคิดอย่างนั้นแล้วเราก็จะแตกต่างด้วยเราก็จะไม่เหมือนใคร การทำอะไรที่ไม่เหมือนใคร มันก็เป็นการนำเสนอมุมมองแปลกๆสำหรับคนรุ่นหลังนะ
ครับ
ให้เขาได้มีทางเลือกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ ทำอย่างนี้ดีทุกคนเฮไปอย่างนั้นดีเพราะเชื่อเขาไม่ได้เชื่อที่ตัวเอง
ครับ ครับผม ก็ที่อยากถามพี่เก๋เลยเรื่องแรกก็คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อนเนี่ยตอนที่พี่เก๋แบบเลือกเรียนมหาลัยเลยเนี่ยตอนนั้นทำไมพี่เก๋ถึงจะเลือกเรียน photo อะครับผม PhotoPhotographyRangsit
พ่อพี่ให้เลือก
อ๋อ ครับ
ตอนแรกพี่เลือก interior design
อ๋อครับที่รังสิตเหมือนกัน
ใช่
ครับ
ติดด้วยนะ
ครับผม
ติดด้วยติดทั้งคู่เลย
ครับ
แต่พ่อพี่ตอนนั้นพ่อพี่บอกว่า ดรอาทิตย์อ่ะ เป็นบุคคลที่ เขาเรียกว่าทันสมัย
ครับผม
หัวก้าวหน้าแล้วก็พ่อพี่ชอบดรอาทิตย์มาก
คือพ่อพี่เก๋เป็นช่างภาพเหมือนกัน
ในสมัย20กว่าปีที่แล้วเนี่ยคนจะมีกล้องเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะ
ครับ
พ่อพี่ก็เขาเรียกว่าอะไรเดินทางต่างประเทศบ่อย แกก็ชอบถ่ายรูป
ครับ
แกเหมือนกับว่าช่วงนั้นเริ่มมีกล้องถ่ายรูปก็เลย ไปซื้อมาแล้วก็สะสมแล้วแกก็คงอยากให้พี่อ่ะมี
ครับ
ก็เลยบอกให้พี่เรียนที่นี่
อ๋อก็คือ
แล้วอาจารย์ก็บอกว่าแล้วพ่อพี่ก็บอกว่าไอ้หลักสูตรที่เรียนเนี่ยมันคือจบ Fine Art of Photography คือมันมีที่ประเทศไทยเนี่ย
ครับ
แห่งแรก
ครับอ๋อ เหมือนมาเป็นแห่งแรกครับ
ก็เลยให้พี่เรียนที่นี่ ถ้าอยากจะเรียนอย่างอื่นไปเรียนเอาจบอีกทีก็ได้
ครับ ทุกวันนี้พี่เก๋คิดว่าเลือกถูกไหมครับ <laughs> หรือว่ายังคิด
ถูกมากเพราะว่าพี่คิดว่า
อ๋อ
ตอนแรกเนี่ยพี่ก็ไม่คิดว่าพี่จะชอบถ่ายรูปหรอกแล้วก็พี่ก็ไม่คิดว่าไอการถ่ายรูปเนี่ยมันจะทำเป็นงานศิลปะได้
ครับผม ครับ
พี่คิดว่าศิลปะต้องวาดรูป
ครับ
แต่พอมาเรียนถ่ายรูปแล้ว พี่รักเลย
อ๋อ
ชอบมากแล้วก็รู้สึกว่า ดีใจที่ได้เรียน
ครับ
แล้วก็ได้เจออาจารย์ที่ดีๆเจอ หลักสูตรดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ทำให้พี่ มีชีวิตที่มีความสุข
ครับ
กับสิ่งที่รัก
ครับ
ทุกวันก็ยังทำงานถ่ายรูปอยู่ถึงมันจะไม่ต้องไปประกวดที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ว่า งาน ทำให้ดีเนี่ยมันก็ จะดี
ครับ
งานจะพามา แล้วจนก็เป็นจุดเปลี่ยนนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นพี่ใช้แต่ฟิล์ม
ครับ ครับ
ถ่ายกล้องใหญ่
เป็น large format อ่าครับ
4x5 ใช่จนคิดว่าตอนนั้นที่ถ่ายกล้อง large format เนี่ย พี่คิดว่าไม่มีอะไรไม่มีอุปกรณ์กล้องชนิดไหนที่ดีเท่ากับ large format
ครับ
ก็เลยคิดว่าถ้าต่ำกว่า large format พี่ไม่ถ่าย
ครับ
แล้วพี่เอ๋เนี่ย เป็นคนที่ซื้อกล้องดิจิตอลมา
ครับ
เข้าบ้าน
ครับ
พี่ไม่มี Canon ใช่ไหม
ครับ
Canon 300D
อ๋อตัวแรกที่ใช้
ตัวแรกที่ใช้ ก็ ไม่ถ่ายแต่ด้วยความที่แบบว่าเห็น น้องจุนมันเฮ้ยพี่ต้องถ่ายมันต้องเก็บไว้นะ
อ๋อครับ
ก็เลยไปหยิบไปดิจิตอลกล้องตัวนั้นมาถ่าย
ครับ
ถ่ายจน มันพังคามือ
<laughs> ครับ
ถ่ายจนพังคามือหมายความว่า พี่คิดว่าพี่ถ่ายไม่เป็นเลยอะ
คือกลับมาถ่ายอีก
จากที่คิดว่าตัวเองถ่ายรูปเก่ง
ครับ ครับผม
ถ่ายกล้องใหญ่ได้พอมาเจอดิจิตอลพี่คิดว่าพี่ถ่ายไม่ได้เลย คือหนึ่งตอนแรกรังเกียจมัน
ครับผม
ตอนหลังไม่รังเกียจก็ได้จะเอาให้มันทำงานให้ได้นะ
ครับ
ก็รู้สึกว่าเราอ่อนมากใช้งานมันไม่เป็นเลยก็เลยต้องเริ่มเรียนรู้ กลายเป็นดิจิตอลเนี่ย เริ่มเรียนรู้เมื่อไม่นานนี้เอง คือ ต้องรู้จักเขาหน่อย แล้วก็รู้ว่าเขาบันทึกยังไงทำงานยังไง พูดง่ายๆเหมือนอาจารย์สอนนะ อาจารย์พี่บอกว่า กล้องถ่ายรูปเราเป็น มันเหมือนกับเราทำงานศิลปะ แต่เครื่องมือที่เราใช้ไม่ใช่พู่กัน
ครับ
แต่สิ่งที่เราต้องใช้เนี่ยคือกล้อง
ครับ
เราหมายถึงว่าเราต้องคุยกับคนออกแบบกล้อง
ครับ
คุยกับเขารู้เรื่องเขาเข้าใจว่า เขาเอากล้องมาให้เราเนี่ย เราเหมาะจะเอาไปใช้อะไรได้บ้าง
ครับ
แล้วเราก็ต้องเข้าใจเขาสื่อสารกับตัว กล้องตัวอุปกรณ์อะไรของเขา
เวลบนครับผม ครับพี่เก๋
นั่นแหละ
แล้วก็มา
มันก็เลยเกิดเหมือนกับเราเข้าใจละเราก็เลยต้องมาเริ่มเรียนรู้
ถึงได้เป็น ครับ
ไอ้สิ่งที่เราต้องพึ่งพาเขาเนี่ยแหละ Documentary
ครับ
อาจารย์ให้หัวข้อมาเรื่อง documentary เราก็มาตีความว่า documentary คืออะไร ก็คือบันทึก
ครับ
ภาพถ่ายสมัยก่อนเนี่ย สิ่งสำคัญของภาพถ่ายเลยก็คือบันทึกเหตุการณ์สำคัญ
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สื่ออื่นก็ทำไม่ได้
ครับ
ให้วาดยังไงมันก็วาดอ่ะ มันไม่จริงแต่ภาพถ่ายเนี่ยถ่ายยังไงมันก็จริง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น documentary เป็นวิชาแรกที่ไม่ควรพลาด ไม่ควรก้าวข้าม เพราะว่าเหมือนกับเราต้องผ่านประวัติศาสตร์ของภาพถ่าย
ครับ
คือเราต้องบันทึกความจริงที่กล้องสามารถบันทึกได้
ครับ
ดีที่สุด เราก็เลยต้องมี documentary
ครับ
ทีนี้ document เนี่ย เราจะบันทึกอะไรอะความจริงอะไรอะ พี่ก็มานั่งตีความว่าพี่จะบันทึกอะไร ตอนแรกตอนนั้นก็วัยรุ่นนะเนาะ ชอบอะไรนะ หนังที่เป็นคนบ้ามันดูรุนแรง ฝรั่ง ชอบดูอะไรที่มันรุนแรง
ครับ
พี่ก็เลยคิดว่าเออพี่ไปถ่ายคนบ้าดีกว่า
นี่เหรอครับอันนี้
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ แต่ว่าพอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะมีเคสผู้ป่วยให้เลือกคือ
อ๋อ ครับ
อ่อน อายุอ่อน
ครับ
อายุผู้ใหญ่แล้วก็แก่
ครับ
พี่กลับไปเลือกคนแก่ พอเอาเข้าจริง มันมีความรู้สึกมากกว่า คือพี่ไม่อยากถ่ายรูปที่มันรุนแรงคลุ้มคลั่งใครๆก็ถ่ายอะ
ครับ
แต่พี่อยากจะถ่ายทอดความจริงก็คือว่า คนที่เขาไม่มีสติดีแล้ว แล้วเขาถูกทิ้ง คือเขาถูกทิ้ง
อ๋อครับผม
จนเป็นบ้า
ครับโอ้
หรือเขาแก่แล้วไง
มีเคสนี้ด้วย
เขาแก่แล้ว เขาถูกทิ้งจนเขาเป็นบ้า แล้วเขาก็ต้องมาอยู่รวมกันที่นี่